มีคนเข้ามาแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้แอดมินอยู่ที่เรือนทรงไทยนะครับ อยู่ที่ วัดม่วงตะลดนะครับในนามแอดมินวันนี้ก็เป็นวาระพิเศษอีกวาระหนึ่ง นะครับโดย พี่ท่านเดิมนะครับพี่อะไรนะ
ผมชื่อเปิ้ลครับ
พี่เปิ้ลนะ พี่เปิ้ลของร้านมิดไนท์ไก่ตอนนะครับมี จิตกุศลนะครับอานิสงส์ที่จะร่วมบุญ กับทางท่านหลวงพ่อนะครับวันนี้ ได้จัดทำ ข้าวเหนียว นะครับหมูทอด ตอนนี้ทราบจำนวนมาว่าประมาณ400กล่อง วันนี้เยอะมากนะครับ400กล่อง400ชุด โดย วันนี้ผมได้ คุยกับทางคุณจอยนะครับว่าวันนี้เรา ที่หมายนะครับว่าจะไปนำไปมอบนี้คืออาจจะไม่ใช่โรงพยาบาล ในตัวจังหวัด นครปฐมนะครับเพราะว่าทราบว่าทางโรงพยาบาล นครปฐมตอนนี้ก็คือ มี คนที่ไปบริจาคอยู่มากพอสมควรแล้วนะครับณวันนี้ก็จะได้นำในส่วนของ อาหารนะครับไปมอบให้กับบุคลากร ที่อยู่รอบ ชานเมืองแล้วก็ตามโรงพยาบาลแล้วก็สถานที่ เฝ้าระวังกักตัว ในจุดต่างๆนะครับวันนี้ได้ยอดมาแล้วประมาณ400กล่องนะครับก็จะนำไปมอบให้ในช่วงอาหารมื้อเย็นนะครับ แต่จะเป็นที่ไหนบ้างเดี๋ยวช่วงที่ท้ายๆแอดมินมา คุณจอยมารับไปแล้วเดี๋ยวจะได้สอบถามอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของการที่ พี่เปิ้ลแล้วก็คณะหลายๆ ในคณะส่วนของพี่เปิ้ลนะครับได้ ร่วมอนุโมทนาเตรียมวัตถุดิบมา ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นะครับก็ตอนนี้เป็นภาพสดๆนะครับที่คณะสงฆ์ของทาง วัดม่วงตะลดแล้วก็ แม่ชีชาวบ้านนะครับกำลังช่วยกัน อนุญาตนะครับ กำลังช่วยกันบรรจุนะครับ แล้วก็ท่านหลวงพ่อนะครับด้วยความเมตตาก็ได้ร่วมกับทางลูกศิษย์แล้วก็ ทางญาติโยมนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับเป็นความห่วงใยต่อบุคลากรนะครับของทาง วัดม่วงตะโลดที่มีต่อบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นอีกวาระหนึ่งก็ว่างเว้นไปจาก ชุดที่แล้วพอสมควรนะครับวันนี้จริงๆท่านหลวงพ่อก็มี กิจ เยอะมากนะครับนี่เพิ่งจะกลับมาจากทางมหาสารคาม ก็ไปตรวจสอบช่อฟ้านำช่อฟ้ากลับมาแล้วก็ได้นำโลง ไปมอบให้กับทางท่านรองเจ้าคณะ อำเภอนะครับ ไปต่ออะไรครับ
มาพี่แจ็ค
หลวงพี่แจ็คอยู่ทางนู้นครับ หลวงพี่แจ็คอยู่ที่ หลวงพี่มีใครไป เดี๋ยวจะพูดนะครับ
เดินรองเท้าก็ไม่ถอดไม่ดูเลย
นะครับในส่วนของข้าวเหนียวก็ อันนี้น่าจะ แม่กี่กิโลพอ กี่กิโลพอ
ไม่กี่กิโล50 โล
50 โล
50 กว่าโล
65 โลนะครับปริมาณเยอะมากๆแล้วก็ ท่านหลวงพ่อก็ได้ใส่ใจนะครับให้หลวงพี่ก็เราไม่ได้ใส่ในกล่องไปเลยเราจะใส่ในถุงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะถึงคนที่รับประทานเนี่ย ก็ยังจะร้อนแล้วก็มันไม่แข็งนะครับอันนี้ก็ด้วย ความใส่ใจครับหลวงพ่อได้ บอกให้ทางผู้จัดได้เตรียมนะครับในส่วนของหมูนี่
ครับครับ
เดี๋ยวนะครับพี่เปิ้ลเขาส่งรายชื่อมา
หมู
พี่เปิ้ลขอบคุณเลยก็ได้ครับ
ครับครับขอบคุณครับพี่นุขอบคุณครับขอบคุณพี่นุตลาดศรีวิชัยช่วยหมูมา80
สวัสดีครับ
โล ร้านอาหารครัวบ้านนอกช่วยหมูมา2 โล
เอ้ย
นี่คนนี้พูดไม่พูดไม่ได้เลย
ครับครับ
พี่แสบ
พี่แซบ
นี่หมูครึ่งโล
โอ้โห มึงเล่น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 จริงปะเนี่ย
เอาจริงเลยเอาจริง
ฮะ โอ้โหนี่ยัง
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับ
หยอกหยอกหยอกคนละ10 โลครับคนละ10 โล
พี่แสบคนดังแถวนี้นะ
ครับ
พี่แสบมีอะไรกล่าวพี่เปิ้ลมีอะไรกล่าวไหมอันนี้เราไลฟ์สดอยู่
ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณ
ครับผมก็
ไม่รู้จะพูดยังไงดีก็ขอบคุณไม่ว่าจะเป็น
ขอขอบคุณท่าน
ครับ
เจ้าอาวาสวัดม่วงตะลดนะครับ
พระคุณเจ้า
ครับผม
พระครูโกวิทสุสุตา
ทุกลูก
ครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณพระทุกองค์ด้วยที่ช่วยกัน ในงานนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดี
ครับทั้งพวกป้าแล้วก็แม่ครัว
ครับผม
พ่อครัวแม่ครัวขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณมากพี่เปิ้ลกับพี่แสบนะครับสองคนนี้ก็เป็นผู้ที่มีจิตเมตตานะครับก็ได้นำหมูแล้วก็ขอบคุณพี่นุที่เมื่อกี้ที่แจ้งให้ทราบไปนะครับที่ตลาดปฐมมงคลได้มอบหมูสดมาให้นะครับ
ตลาดศรีวิชัย
ตลาดขออภัยตลาดศรีวิชัย ขออภัยตลาดศรีวิชัย80 โล
ครับ
80 กิโลนะครับ พี่นุตลาดศรีวิชัยนะครับที่ได้ บริจาคหมูมาในการนี้นะครับให้พี่เปิ้ลกับพี่แสบนะครับแล้วก็มีพ่อครัวแม่ครัวอีกหลายคนเลยนะครับที่อยู่เบื้องหลังตรงนู้นกำลังทอดร้อนๆอยู่เลยนะครับวันนี้ จำนวนในการที่จะบรรจุลงกล่องแล้วก็บรรจุไปส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับประมาณ400กล่องนะครับจำนวนเยอะมากพอสมควร400กล่องนะครับ ก็ขณะนี้ อาหารเนี่ยเรา หมูเตรียมทอดกันขออภัยนะครับขออนุญาตคือให้เห็นภาพบรรยากาศก็คือเตรียมกัน สดๆเลยนะครับข้าวเหนียวก็อุ่นๆร้อนๆหมูก็ร้อนๆนะครับปริมาณ1กล่องนี่ผมว่า1คนนี้ที่ทานเนี่ย รับรองอิ่มแน่นอนนะครับเพราะว่า ท่านหลวงพ่อก็พยายามเน้นว่าให้ทุกคนที่ได้รับไปเนี่ย1กล่องนี่ยังไงอิ่มแน่นอนแล้วก็ถ้าทานไม่หมดใน ยังสามารถเก็บไปทานในมื้อต่อไปได้เพราะว่ามันไอ้ข้าวเหนียวหมูปิ้งหมูทอดอันนี้ก็คือสามารถที่จะเก็บเอาไว้ เพื่อรับประทานได้ในช่วงเวลาว่างหรือว่าอาจจะเก็บไว้ได้ หลายมื้อนะครับแต่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบคือเราใส่ถุง ท่านหลวงพ่อได้ใส่ถุงข้าวก็คือป้องกันเพื่อไม่ให้ข้าว มันแข็งนะครับข้าวเหนียวมันแข็ง แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เมื่อวานผมได้รับแจ้งกับทาง คุณจอยนะครับคุณจอยก็ ผมไม่แน่ใจสจอะไรได้บริจาคข้าวเหนียว มาจำนวน หลายกระสอบน่าจะเท่าที่ได้รับแจ้งเบื้องต้นนี่ประมาณ200โลนะครับก็ทยอย ทำแจกทำไปด้วยนะครับก็คือส่วนหนึ่งก็ ถวายให้ท่านหลวงพ่อได้รับไปแล้วแล้วก็มีโอกาสก็จะได้ทำแจกไป อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ช่วงนี้โควิดก็คือยังระบาดรุนแรงในพื้นที่หลายๆช่วงนะครับนครปฐมก็ยังเป็นเขต สีแดงเข้มนะครับก็ยังต้องดูแลสุขภาพ ห่วงใยกันทุกคนนะครับ ก็ชุมชน วัดม่วงตะลดนะครับก็อย่างชาวบ้านนี่พี่แสบนั่นกำลังขมักเขม้นเลยนะฮะก็เป็นคนในพื้นที่แล้วก็ป้าๆ แล้วก็ ญาติโยม ที่อยู่ในชุมชนนะครับพร้อมด้วย พระสงฆ์นะครับก็กำลังเร่งเพราะว่า นัดหมายให้คุณโจ้ยมารับอาหารในเวลาบ่าย 2 โมงนะครับส่วนว่าตอนนี้คือคุณโจ้ยกำลังไปประสานอยู่ว่าเรา จะไปนำไปมอบไปบริจาคให้ ส่วนที่เกี่ยวข้องในจุดไหนบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือต้องกระจายไปรอบนอกเพราะว่าในส่วนของรอบนอกเนี่ยยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับที่ยังมีความต้องการยังขาดแคลนนะครับก็คือส่วนในตัวเมืองในโรงพยาบาลหลักนี้เท่าที่ทราบจากข้อมูลคุณโจ้ยก็มีผู้ใจบุญได้ร่วมบริจาคอาหารเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็มี คิดว่าเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นก็คือในรอบนี้นะครับที่ได้ร่วมกันทำได้ร่วมกันแจกก็จะได้นำ ไปแจกในส่วนอื่น จะเป็นที่ไหนบ้างเดี๋ยวตอนรับเดี๋ยวผมจะถามคุณโจ้ยอีกทีตามเรียนให้ทราบนะครับ
จ๋าจ๋าแต่ทิ้งตรงนั้นแล้วจับรับตรงนี้ทิ้ง นั้นหลายคนแล้วนั้นหลายคนแล้วรับทิ้ง
ขออนุญาตเปิดดูนิดนึง นะครับจะแอดมินเปิดได้ดูโหน่าทานมากนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวโอ้โห ผมว่าถ้าซื้อกล่องหนึ่งนี้ เยอะมากเลยนะครับ ซื้อกล่องนี้ ถ้าซื้อกล่องนี้ผมว่าหลายตังค์นะ ฮะพี่จ๋ากล่องนี้ถ้าซื้อนี้ร้านขายนี่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ น่ะ ป้าแจ๋วไม่ได้นะชุดหนึ่งต้องตีห้า
450ได้นะเนี่ย
เพราะไอ้นี่ตก2 ขีดแล้ว
หมูใช่ไหม หมูนี่เยอะมากเลยนะ อย่างที่เรียนได้ทราบนะครับเพราะว่าคือเรื่องรสชาติไม่ต้องกังวลเพราะว่าได้มืออาชีพร้านพี่เปิ้ล มิดไนท์ไก่ตอนนะครับได้มาลงมือ ทำ ทอดเองปรุงเองนะครับส่วนไอ้ข้าวเหนียวนี่ก็ น่าจะหลวงพ่อท่านน่าจะเป็นคนนึ่งนะครับ
คนหมักคนนี้ครับ
คนไหนครับพี่แสบนะ <laughs> พี่แสบ
อร่อยมาไม่รู้ครับ
กุ๊กนะกุ๊กใหญ่นะ
จะเปิดร้านอาหารแข่งคู่กับ ครัวบ้านนอกครับ
<laughs> พอดีเมื่อกี้นึกว่าจะพาไปชมตอน เตาที่เขาทอดนะครับเดี๋ยวผมเดินไปดูนิดนึง ก็อันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับ หลวงพี่ต่อยแล้วก็ กุ๊กนะครับพี่เปิ้ล ขออนุญาตได้มาเก็บภาพเบื้องหลัง ก็ ที่พี่เปิ้ลนะครับร้านมิดไนท์ไก่ตอนนะครับเคยบวชเรียนที่นี่อยู่ ระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มีจิตกุศลได้มาช่วย หลายรอบละหลายรอบมากๆนะครับทำข้าวแจกกับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็แจก ในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ผม มาเก็บภาพเบื้องหลังนะครับตอนนี้ก็ ทอดไปน่าจะกว่าครึ่งพร้อมที่จะบรรจุนะครับ อันนี้เหลือเท่านี้นะพี่
ยังครับเหลืออีกกระมังหนึ่ง
เหลืออีกกระมังเลยเหรอ
ครับเหลืออีกกระมังหนึ่ง
โอ้โห
หมูเบ็ดเสร็จแล้วมัน100 กว่าโลครับ
อ๋อ80 โลนี่คือของพี่นุแต่โดยรวมนี่คือ
80 โลที่เฉพาะของพี่นุ
เฉพาะของพี่นุ80
ครับของพี่นุคนเดียว 80
แล้วมีของคนอื่นอีกคนละ10คนละ10พี่แสบอีก10
ที่แสบ10แล้วก็บัวบ้านนอก
หัวบ้านนอก
ครึ่งโลบัวบ้านนอก
<laughs> แก๊งพี่เปิ้ลเขานะก็ขอบพระคุณ ร้านครัวบ้านนอกด้วยนะครับที่ได้ มอบ วัตถุดิบมาให้นะครับครัวบ้านนอกนี่ ก็อาหารอร่อยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ได้รับชมไลฟ์สดนะครับ ข้าวมันไก่มิดไนท์ไก่ตอนอยู่ตรงสี่แยกวัดกลางนะครับแล้วก็ครัวบ้านนอกแล้วก็ ของพี่แสบ นี่
คน พี่แสบขายหมูที่ตลาดบน
พี่แสบขายหมูตลาดบนนะครับก็ได้มอบวัตถุดิบ
ให้ขายไก่ขายไก่
ขายไก่พี่แสบนี่ขายไก่ อันนี้เบื้องหลังนะครับผมมาเก็บบรรยากาศเบื้องหลังเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดไปอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าถ้าเกิดมันไม่ยาวมากนะครับจะรอคุณจอยมารับอาหาร ตอนช่วงมารับอาหารนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ทันก็เดี๋ยวอาจจะเก็บเป็น ภาพสั้นๆไปให้ช่วงท้ายๆได้นำมาลงให้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็ คิดว่ารอบนี้นะครับจะได้ กลับไปดูก่อนนะครับ ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจนะครับแล้วก็เป็นความตั้งใจที่ทางหลวงพ่อร่วมกับทาง คุณเปิ้ลแล้วก็ญาติโยม สาธุชน แม่ชีนะครับแล้วก็บุคลากรภายในวัดรอบชุมชน โดยรวมนะครับที่นี่ก็คือ ก็มี น้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับมี ต้องการที่จะช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ อย่างน้อยวัดก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยตรงส่วนนี้ได้นะครับจริงๆวัดก็ ปกติโดยทั่วไปก็ไม่ ได้ช่วยอะไรได้มากมายก็ขออยู่เป็นเบื้องหลังเป็นหน่วยเสบียงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อย่างน้อยก็ให้บุคลากรได้ มี อาหารกินอิ่มนะครับก็ส่งกำลังใจจากทางท่านหลวงพ่อพระครูโกวิทสุตสารนะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งวาระหนึ่งนะครับก็พยายามจะทำ เท่าที่ทำได้นะครับในช่วงเวลาที่มีที่จำกัดนะครับเพราะว่าตอนนี้ทั้ง กิจภายในวัด ทั้งกิจภายในวัดเองนะครับในการก่อสร้าง ต่างๆหลวงพ่อก็ต้องคอยคุมคอยดูแลนะครับแม้ว่า กิจนิมนต์อาจจะไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ก็คือต้องอยู่ในช่วงโควิดก็ยังมีสิ่งต่างๆที่ให้ทำอยู่มากพอสมควร นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศ อีกสักพักหนึ่งนะครับก็เห็น ความตั้งใจของหลวงพี่ทุกรูปนะครับที่ได้ ช่วงนี้ก็ กำลังบรรจุอาหารอยู่นะครับ ฝาก อีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับ ฝากข่าวอีกอย่างหนึ่งก็คืออีกวาระหนึ่งอาทิตย์นี้ต้นเดือนนะครับ วาระต้นเดือนจะปกติจะ หลวงพ่อจะออกเยี่ยม เพื่อมอบสิ่งของจำเป็นให้กับ ญาติผู้ป่วยติดเตียงนะครับในโครงการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้ยากไร้นะครับสำหรับ วันอาทิตย์นี้นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะให้ตัวแทนทางอสม.ในพื้นที่มารับนะครับท่านหลวงพ่อก็ ไม่อยากให้ทางญาติผู้ป่วย มาเสี่ยงนะครับก็คือก็งดให้ทางญาติผู้ป่วยแล้วก็ผู้ป่วยออกมานอกพื้นที่นะครับก็จะมอบให้ทางอสม.มารับของเยี่ยม แล้วก็ นำไปมอบให้กับทาง ญาติผู้ป่วยอีกทีนึงนะครับในวันอาทิตย์นี้ก็คือขอแจ้งให้เบื้องต้นให้ทราบนะครับ พี่จ๋าวันนี้เราทำไปถึงครึ่งอย่าง
น่าจะได้แล้วมั้งคะ
ตรงนู้นใช่ปะ ถุงละกี่
ถุงละ 8 กล่องนะคะ
ถุงละ 8กล่อง
จ้ะ ถุงละ8 กล่อง
ถุงละ8กล่อง นะครับก็ มีชาวบ้าน แล้วก็มีคนในชุมชนนะครับได้ มาร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะ ตั้งใจทำนะครับบรรจุอาหารนะครับเป็นข้าวเหนียว หมูปิ้งหมูทอดขออภัยแหมผมชอบพูด เป็นหมูปิ้งเลย <laughs> ข้าวเหนียวหมูทอดนะครับวันนี้จำนวน400 กล่องนะครับ
มาแล้วหมู
นะครับ ก็ จริงๆไอ้ข้าวเหนียวหมูทอดตรงนี้ก็เป็นอาหารพื้นๆนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้นาน ใน ช่วงเวลามากกว่าปกติมากกว่าอาหารประเภทอื่นๆนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนี่ก็ยังเก็บได้นานนะครับบางทีถ้าเป็นอาหารพวก แกงหรืออะไรพวกนี้เวลาบางทีเรา เดินทางไกลๆหรือว่าส่งมอบให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือบุคลากรกว่าจะได้ทานเนี่ยบางที มันอาจจะบูดง่ายนะฮะอธิบายง่ายๆแต่ข้าวเหนียวหมูทอดเนี่ยก็คือ เก็บไว้ได้นานนะครับแล้วก็ยังคงรสชาติเดิมแล้วก็ถ้า ทานไม่หมดก็ยังเก็บเอาไว้ได้ทานเก็บไว้ทานมื้อต่อไป นะครับ อย่างที่เรียนได้ทราบนะครับก็ข้าวเหนียวของเราท่านหลวงพ่อนี่คือใส่ใจก็ไม่ได้ใส่กล่องเลยก็คือจะใส่ถุงเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังคงความนิ่มแล้วก็มันจะไม่ระเหยนะฮะก็คือมันจะน้ำในตัวข้าวเหนียวมันจะไม่ระเหยออกไปก็ยังคงความนิ่มแล้วก็เก็บไว้ได้นานแล้วก็ยังอุ่นอยู่นะครับกว่าจะถึงมื้อเย็นในวันนี้ยังไงก็ ยังคงความอร่อย ตรงนี้ก็คือในส่วนของ อาหารพวกข้าวที่ บรรจุเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยพร้อมรอนำส่งมอบให้กับคุณจอยนะครับ ก็คุณจอยก็ เป็นส่วนหนึ่ง นะครับที่ได้ ร่วมทำความดีนะครับช่วยทำอาหาร แจกกับผู้บุคลากรทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง น่าจะเป็นเดือนแล้วนะฮะ อันนี้ก็คุณจอยก็จะรับ อาสานำไปส่งมอบให้นะครับ วันนี้ก็400กล่องแต่จะมีจุดไหนบ้างจะมีหน่วยงานไหนบ้าง อันนี้เดี๋ยวรอให้คุณจอยประสานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็โรงพยาบาลหรือว่า Hospital หรือว่าสถานที่กักตัว หลายๆจุดนะครับก็จะส่งมอบไปให้นะครับ วันนี้ก็400ชุดก็เยอะมากพอสมควรต้องกระจายไปนะครับ1ถุงก็จะมี8กล่องนะครับ1กล่องอย่างที่เมื่อกี้ผมให้ดูตัว ปริมาณอาหารโหเยอะมากแต่ผมกินเองผมว่ายังกินไม่หมดนะคนเดียว กินได้สบายๆเลย2คนนะครับ แต่ก็ บรรจุไปให้เต็มที่นะครับ อันนี้จากข้อมูลพี่เปิ้ลนะครับสำหรับใครที่มาดูทีหลังนะครับ ก็ขอบคุณ ในกลุ่มของพี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ลร้านมิดไนท์ไก่ตอนพี่แสบนะครับขายไก่อยู่ตลาดบน แล้วก็ ครัวบ้านนอกนะครับ แล้วก็ที่ได้แล้วก็พี่นุนะครับเมื่อกี้ให้ข้อมูลแอดมินมาพี่นุให้หมูมาตลาดศรีวิชัยนะให้หมูสดมา80โล แล้วก็มีทางกลุ่มของพี่เปิ้ลมิดไนท์ไก่ตอนนะครับก็ได้รวบรวมวัตถุดิบมานะครับก็มา ส่งมอบให้มาทำกันที่วัดนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวก็มานึ่งที่วัดบรรจุที่วัดนะครับด้วยกำลังพลด้วย ท่านหลวงพ่อก็ช่วยบรรจุนะครับก็จะได้เป็นจุดที่ประสานงานส่งมอบให้สำหรับคุณโจยได้มารับไปนะครับ ได้มีส่วนร่วมกันทุกฝ่ายนะครับก็เป็น บุญเป็นกุศลนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจ ที่ดียิ่งเลยสำหรับประชาชนโดยทั่วไปอันนี้มันง่ายๆเราทำอะไรที่เป็นความดีมันทำแล้วก็สบายใจแล้วก็เป็นสิ่งที่อย่างน้อยก็ได้มีส่วนร่วมที่จะ ส่งไปถึงบุคลากรทุกท่านนะครับโอ้โห โควิดนี่มันอยู่เราหลายปีแล้ว ปีกว่า2ปี เดี๋ยวดีเดี๋ยว ดีเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวดีเดี๋ยวหยุดนะครับมันก็ผมว่ามันก็ส่วนหนึ่ง รอบ3เนี่ยโหดสุดแล้ว นะครับก็มีการติดเชื้อจำนวนมากนะครับ ในส่วนที่การเฝ้าระวังของบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าเป็น พยาบาลแพทย์หรือว่าเป็นอสม.ในพื้นที่ต่างๆนี่ก็ต้องรับบทหนักมากนะครับและยิ่งช่วงนี้ก็มีการติดเชื้อ ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยจำนวนมาก คือเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆแต่ยังโชคดีว่าในนครปฐมนี่คือจริงๆก็คือเป็นสีแดงเข้มก็จริงแต่ก็ มันจะบอกว่ามันเยอะมันก็เยอะนะแต่ก็มี ทรายมี แนวโน้มในทางที่ดีนะครับก็การ เฝ้าระมัดระวังก็มีความเข้มข้นนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของวันนี้เราอยู่ที่ตลาดวัดม่วงตะลด วันนี้วัดม่วงตะลดวันพุธนะครับก็จะมีตลาดนัดด้วย อันนี้ผมเลย บรรยายไปอีกนิดหนึ่งในส่วนของตลาดนัดเนี่ยเราก็มีความเข้มข้นในการที่จะเฝ้าระวังดูแลการ ขายสินค้าในตลาดนัดด้วยนะครับ อันนี้ให้เป็นข้อมูลเป็นความเชื่อมั่นนะครับก่อนเข้าเราก็มีอสม.ตรวจไข้แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ทุกจุดนะครับใครที่ไม่มีแมสนี่ก็คือเข้าไม่ได้พ่อค้าแม่ค้าใน พ่อค้าแม่ค้าที่จะเข้ามาขายก็คือก็ต้อง มีการตรวจสอบนะครับทุกครั้งแล้วก็ กลุ่มไหนมีความเสี่ยงก็จะให้หยุดไปนะครับ นะครับก็เป็นอีกภาพหนึ่งภาพเล็กๆกลุ่มเล็กๆนะครับในสังคมเล็กๆวัดเล็กๆที่เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งมอบกำลังใจ ให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็ จะบอกว่ายังไงอ่ะเป็นการทำความดีเป็นการสังคมสงเคราะห์ เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านหลวงพ่อ วัดนี้นะครับก็ได้ดำเนินการ กระทำมาเป็นระยะเวลานานมากๆเราก็คุ้นชินภาพนี้นะฮะทางการช่วยเหลือ คนทั่วไปต่างๆแล้วก็การช่วยเหลือการให้ทานการช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย มีโครงการเยอะแยะนะฮะถ้าใครติดตามเป็น FC ก็จะ พอจะเข้าใจพอจะเห็นภาพนะครับวันนี้ผม ในส่วนที่เกี่ยวข้องวันนี้เฉพาะของวันนี้เรา มีการจัดทำอาหาร ที่จะไปส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ โดยกลุ่มของพี่เปิ้ลมิดไนท์ไก่ตอนนะครับที่เคยบวชเรียนอยู่ที่นี่นะครับ ไม่ เพิ่งสึกไปไม่นานนะครับก็ได้เห็น ความตั้งใจของท่านหลวงพ่อแล้วก็ เห็นว่ามีส่วน พี่เปิ้ลเขาเองเขาเป็นร้านขายข้าวมันไก่นะครับ มีกำลังมีความสามารถในตรงจุดในส่วนที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้ในส่วนนี้ก็จึงได้ร่วมกับท่านหลวงพ่อนะครับได้ดำเนินการ มีหลายวาระแล้วอันนี้ผมก็เป็นส่วนหนึ่งก็พยายาม นำเสนอให้ทราบนะครับก็เป็น สิ่งที่สวยงามเป็นขวัญกำลังใจนะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ พวกเราชาววัดม่วงตารศภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือกับ บุคลากรนะครับแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มี ตัวเงินมากมายนะครับแต่มูลค่าความ เขาเรียกความภาคภูมิใจนะครับ ความรู้สึกที่เราทำแล้วรู้สึกดีนะครับการให้ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับก็คือคำสอนของ ท่านหลวงพ่ออยู่ที่ท่านสอนประจำให้โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะครับสอนให้ลูกศิษย์และคนในพื้นที่ชาวบ้านนะครับเป็นผู้ให้นะครับรู้จักการเป็นผู้ให้นะครับ เมื่อมีการแบ่งปันเนี่ยจริงๆโลกก็ สามารถที่จะอยู่กันได้อย่างสงบร่มเย็นนะครับคนมีมากก็ช่วยมากคนมีน้อยก็ช่วยน้อยนะครับ คิดว่าน่าจะพอสมควรเดี๋ยวผม คงของส่วน ในส่วนของการมอบให้กับคุณโจ้ย เดี๋ยวผมอาจจะเป็นภาพนิ่งนะครับ อันนี้คิดว่าคงจะได้ พอสมควรในการที่จะให้ข้อมูลแล้วก็การนำเสนอ ในส่วนของ กิจกรรมแล้วก็สิ่งที่วันนี้ทางวัดม่วงตะลดได้ร่วมทำนะครับร่วมกับทาง ญาติโยมที่มาทำอาหารเพื่อจะส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ก็ถ้ามีโอกาสในช่วงไหน ตอนไหนถ้าเกิดมีแบบนี้อีกก็จะได้มานำเสนอให้ ญาติโยมสาธุชนได้ทราบเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณ FC แฟน ก็ผู้ติดตาม วัดม่วงตะลดทุกคนนะครับที่ได้ติดตามข่าวสารต่างๆนะครับ ก็หากมีสิ่ง อะไรที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบพระคุณครับ